บาดีพ่อแม่พี่น้องเด้อกินกระปุเด้้กหนุ่มกินเด้อพีน้องเด้อชิ้นำชิ้นงามชี้นกระปุนโอั่นเด้อสีังสวัสดีพี่น้องกินกระปุเด้อกินกระปุกจังแม้อะกใสหรอใสหมนาห้าน้ำยาขนมน

ามไม่หอดใหญ่กับจสีวะถ้าเพื่ยึงโชว์พี่น้องในีมาๆมีนองมากอม่นอากเอ่งนยาก้ันจันนะที่มากกนะ

đó thì. Ừ. <laughs> đây sốt cháu nhìn Sốt đấy, cháu bảo cháu ngọt con trai đi tò, đẩy đơ thì sốt, sốt <laughs> Sốt luôn đấy à đợi. Sốt cháu bảo sốt Sốt, đẩy bỏ sốt, sốt, sốt Đơ lại Sốt đúng đấy, uống <laughs> <laughs> <Đúng đẹp. cười> มาเลยมีพี่น้องเจ๊จี้ทุกคนมาเด้อกินกระปุ่นน้ำกันเดี๋ยวเดี๋ยแสบไหมหรอแสบ ทำเองเแซ่บเองปิดคลิปเลยนะเอาสบายดีพี่น้องนะคาสบายดีพี่น้องสำหรับคลิปนี้เพียงเจ้าเพียงตอนนี้เนาะกดไลก์กดแชร์กดติดตามใ้ด้วย